Heian News สำนักข่าวเพื่อชาว onmyoji ข่าวสารฉับไวที่ช่อง HarpyNest แล้วก็อยู่กับดิฉันฮอตอีกเช่นเคยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Heian News อีกครั้งนะคะ วันพุธนี้มีอะไรบ้างเริ่มเลย แน่นอนว่าวันนี้นะคะ อีเวนต์หลักก็คงไม่พ้นพ่อหนุ่มยาตาโนะโอโรไม่ใช่ค่ะ yatonokami นะคะ เราจะพูดผิดกันอีกแล้วเหรอ ก็เห็นกันข้างๆนี่แหละเนาะยืนข้างๆพ่อหนุ่มเอเทงูของดิฉันนะคะหล่อลากกระชากโลหิตนะคะ เพราะฉะนั้นอีเวนต์หลักวันนี้จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก summon นะคะไป เรากดเข้าไปหน้า summon กันเลย ก็มี raid เหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ ตรงกับที่อีเวนท์ที่เราพูดกันในคลิป reaction เนาะที่เราทำกับลูกฟลุกนะคะ ก็ จะอัญเชิญตัวนี้ได้เนี่ยต้องมีการเก็บเศษเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นตัวเบรด5อันเนาะ สำหรับใครที่มีตัว SSR ครบเขาก็จะส่งเศษ1เศษมาให้เลยนะใน ช่องกล่องข้อความเนาะส่วนคนที่ไม่มีก็ต้องเก็บไปครบ5อัน โดยการอัญเชิญทั้งหมด200ใบนะคะ ถ้าแบบดวงไม่ดีสุดๆนะ200ใบจะได้แน่ๆเนาะ แล้วก็อย่าลืมไปแชร์ตรงนี้ได้ยัน1ใบนะคะ แล้วก็มี raid SSR SP Chance Up เนาะ3รอบ3ตัวเหมือนเดิมเนี่ยก็ดูตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นคลิป summon เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกต่างหากอีกทีเนาะเดี๋ยว Heian News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารกันก่อนนะคะ ต่อไป Memory Summons ข้างๆตัวนี้เนาะจริงๆ อันนี้ไม่อยากพูดถึงนะอีเวนต์มันอุบาทว์มากไม่มีอะไรเลยอันเนี้ย มันคือเลือกตัวแล้วแบบ ไม่มีอะไรเลยคือมันแค่เพิ่มโอกาสตัวที่เราเลือกไว้นะคะไม่ได้100%นะอย่างที่ฮอนพูดไปใน Heian News ไอ้ครั้งที่แล้วที่มันเป็นอีเวนต์เนี้ยมันโผล่มาใหม่อะ ตรงนี้ก็ลืมไปเลยค่ะไปเปิดอีเวนต์หลักดีกว่า อีเวนต์ summon หลักๆก็มี2อย่างนะแต่เราให้ยืนพื้นอีเวนต์ยาโตะเป็นหลักละกันเนาะมาข่าวต่อไป อีเวนต์ประจำตัวละครแน่นอนค่ะกดเข้าไปตรงหัวของพ่อหนุ่มคนนี้เลยเนาะก็จะลิงก์เข้าอีเวนต์ของเขา อันนี้ก็จะเป็น CG ตัวที่ Hot Reaction ไปเนาะก็ skip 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 พอเข้ามามันจะให้กดที่ Culprit Pursuit นะคะเป็นอีเวนต์ปริศนานองเลือดนะคะ อันนี้ เขาก็จะมีให้เราเหมือนเล่นแบบเป็นนักสืบปะอันนี้ไม่แน่ใจนะก็มาสดๆร้อนๆตรงนี้ First meeting อันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะตะลุยปริศนาไปเรื่อยแล้วก็จะ รู้เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะคะ ข้ามก่อนนะข้าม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 ก่อน เดี๋ยวเรามาอะไรที่มันแบบเล่นได้ทันทีเลยก็คือมี Night Thrillers นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอีเวนต์เคลียร์ดันทั่วไปเลย 10 ชั้นนะคะ ก็คือมี 10 layer แบบว่าเราต้องเคลียร์ภายใน 10 turn มันเลเวลก็จะสูงขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะมีทีมเฉพาะนะคะ ถ้าไม่ได้ทีมแบบเฉพาะมากก็คือ ไม่เน้นอะไรเคลียร์เก็บคะแนนไปเรื่อยๆ เก็บแลกของแลกแต้มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร Survival Game อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ Draft PvP Duel เนาะ ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเลือกตัวละครเขาก็auto ให้เราไปเลยนะคะ ส่วนในด้านของรางวัลก็จะมี skin ประจำอีเวนต์นี้เนาะ Sangun Lanterns นะคะ เป็นคิวสฮิเมะเนาะ เหมือนนางจะแอบมาแย่งซีนยาโตนิดนึงนะ เกี่ยวกับเลือดเหมือนกัน แล้วก็มีปลดร้านค้านะคะ ซึ่ง ต้องใช้ 2 ล้านนะ ถึงจะปลดหน้าสุดท้ายได้เนาะ บางคนอาจจะสงสัยงงว่าทำไมมันปลดไม่ได้นะคะแนน คือให้นับแต้มหลังนะคะ คือแต้มพระจันทร์ตรงนี้เนาะ จะเป็นแต้มปลดนะคะ คือตรงเนี้ยอันหลังเราต้อง 2 ล้านนะถึงจะปลดหน้าสุดท้ายเนาะ อีเวนต์ช่วงแรก ๆ ก็ไม่มีอะไรเนาะ เพราะว่ายาโตะเขาเพิ่งเข้าวันนี้ก็จะมีเคลียร์ dungeon ปริศนาเนาะ แล้วก็เป็น draft PVP นะคะ ประมาณนี้ก็เก็บคะแนนกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่ต่อไป เข้ามาหน้าร้านค้านะคะ ก็จะมี skin หยกม่วงของชีอุนไก Dream World เป็นสวนสนุกเลยดี ก็เป็น skin หยกม่วงประจำตัวนี้นะคะ SSR เนาะ ใครที่เป็น main นุ้งกระจกนะคะ ก็มาเซอร์กันได้นะคะ ก็อยู่ในช่วงลดราคาเนาะของช่วงแรกที่ลงร้านค้านะคะ เรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญนอกจากอีเวนต์ยาโตะก็คือการปรับ skill มาเริ่มเลย อันนี้ของจริงละ เข้าหน้า menreiki SP เนี่ย รู้เลยใช่ไหมถ้าโดนอะไร <laughs> โดน nerf เลยดี เพราะความโจ่งของนางนะคะ ที่แบบขาโจ่งเกินไปโกงอะค่ะ การปิด passive ของนางเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายร้ายแรงสำหรับตัวละครอย่างฮิกังบานะมาก ๆ เลยเนาะหลายคนก็น่าจะแบบว่าเป็นอีนางยืนง่อยไปเลยบ่อเลือดนางทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าการปิด passive ของนาง menreiki SP เนี่ยมันแบบ ประสิทธิภาพสูงสุดมากๆมันแบบสาบได้ตลอด เพราะฉะนั้นทาง NetEase เขาเลย nerf skill นะคะในการ ปิดผนึก passive skill ต่างๆของฝ่ายตรงข้ามลงนะคะ ก็คือ skill 3ของนางที่จะ mark หน้ากากใส่เนี่ย Void Dream Rare นะคะเขาจะปรับ ให้มันมีการใช้ base chance มาคำนวณก็คือมันจะมีเรื่องของค่าแม่นยำแล้วก็คำนวณจากต้านของศัตรูด้วย พูดง่ายคือมันจะไม่สามารถที่จะสาบติดแน่ๆ100%แล้วนะคะ ถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามเขามีค่าต้านสถานะ มี buff นั่นมี buff นี่ก็คือนางซิมมันอาจจะสาบไม่ติดทำให้ฮิกังเนี่ยมีโอกาสมาขัดนางมากขึ้น โดยเฉพาะพวกฮิกังสถานะที่เราจะเจอบ่อยเนาะมิโกะผู้สับสนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ menreiki อาจจะโดนขัดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นจุดบอดที่โดน nerf ลงใหญ่มากๆของ menreiki SP แต่ฮอตคิดว่ามันไม่ได้แบบว่าเล่นไม่ได้เลยนะ มันลดจากโกงมากๆโกงมากๆเป็นเก่งเนาะ คือนางก็ยังมีความโกงในการเร่ง turn เพื่อนๆตลอดเวลาเหมือนเดิม แล้วก็มันก็ยังปิดได้นะ แต่นั่นแหละมันคือเอาค่าแม่นยำมาคำนวณนะคะ มีการคำนวณด้านต้านทานสถานะอะไรแบบนี้ แล้วก็ในการปิด passive อะไรเงี้ยมันลด turn ลง แล้วก็ทำให้ เราจะคิดจะปิด skill ตัวไหนเนี้ยก็จะต้องเล็งแต่ตัวนั้นเนาะแต่โดยส่วนใหญ่เวลาเจอฮิกังก็จะปิดแต่ฮิกังอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีผลเนาะ แต่หลักๆเนี่ยแหละก็คือมันมีการใช้ base chance หรือค่าแม่นยำมาคำนวณเนาะซิมก็โดนหนักเลย แต่ในเรื่องการตีบอสอะไรงี้ไม่น่าเป็นห่วงนะ เหมือนจะคำนวณก็ลดไปนิดนึงไม่เท่าไหร่อะแรงเหมือนเดิมเพราะมันไปปรับแค่ในการ mechanic ของใช้ค่าคำนวณแม่นยำเนาะ ด้านตีบอสก็จะแรงเหมือนเดิม ต่อไปนะคะ หลังจากมี skin นี้แพรผมผ้าใหม่เนาะ สวยมาก็ได้รับการ buff สักทีสำหรับทาเคียชาฮิเมะนะคะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ควรจะ buff ตั้งนานเนาะหลังจากที่นางง่อยใช้แต่ Ignis ตลอดเวลาอะไรก็แดงแดงแดงอย่างเดียว ตอนนี้ระบบคอมได้คำนวณให้นางสามารถปรับเปลี่ยนการใช้ skill ตามHP นะคะตาม HP ของศัตรูที่ลดลงไปนะคะ อย่างเช่นตอนเราเปิดมาสมมติ ถ้าเลือดศัตรูมันเต็มเนาะนางก็จะใช้ Ignis หรือว่าสีแดงนะคะ ก็จะแรงขึ้นเนาะตามเลือด แต่ถ้าสมมติว่าเลือดศัตรูลดลงต่ำกว่า 50%เนาะนางก็จะเปลี่ยนไปใช้ Air หรือว่าสีเหลืองเนาะทำให้คำนวณค่าพลังโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นนะคะ และถ้าศัตรูเหลือ 1 ตัวนางจะเปลี่ยนไปใช้เป็น Sleepless Moon โดยอัตโนมัติเช่นกันก็คือจะเปลี่ยนเป็นท่าโจมตีเดี่ยวเนาะและเมื่อศัตรูกลับมาเป็นหลายๆตัวนางก็จะเปลี่ยนไปใช้ Shadowless Sun หรือว่า เป็น skill หมู่เหมือนเดิม ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแบบดีมากๆควรปรับได้ตั้งนานแล้ว เพราะว่านางมี skill ที่หลากหลายอะแต่ระบบไม่ได้สามารถ auto ให้นางแบบปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์อะ แต่พอหลังจากนี้คือนางฉลาดสักทีนะ หลักๆก็จะมี 2 อย่างที่เขาจะคำนวณให้ได้คือมี Ignis กับ Air ที่เขาสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนการโจมตีหมู่เดี่ยวตามจำนวน monster บนสนามได้นะ ถือว่าดีมากๆเลย ตัวต่อไปนะคะลูกรัก Official หรือเปล่า เพราะว่า skin เยอะมากจะ10 skin แล้วอย่างพ่อโอเทงูนะคะก็เป็น main ของดิฉันเช่นกันเนาะหลังจากได้ skin หยกม่วงมาหล่อเราเอากันผมยาวมาก ก็ได้ buff skill เช่นกันนะคะ ก็คือจะมีการ Mark Phaser Blaze ด้วยเนาะตัวที่โดน Phaser Blaze เนี่ยจะโดนความเสียหายมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งฮิตที่มันโดนตาสัญลักษณ์ระเบิดเนี่ยมันจะนับเป็นอีกฮิตหนึ่งด้วยทำให้เป็น 5 ฮิตทำให้มีแต่มาพวกฮาริโอนะซีดักเทรสหรือว่าพวกนางรามซีซีอะไรพวกนี้มันทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นก็คือมันจะส่งผลเลยเนาะทำให้พ่อหนุ่มโอเทของเราเนี่ยอาจจะมีการทำ damage ที่รุนแรงยิ่งขึ้นเนาะนำมาน่าใช้งานมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าดีมากหล่อแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะจ๊ะอวยสุดเวอร์ พูดนิดนึงนะคะสำหรับในการปรับ skill menreiki SP เนาะอย่างที่เห็นว่ามันจะปรับ skill ค่อนข้างเยอะเขาก็เลยมีแบบคำขอโทษเล็กๆน้อยๆก็ไม่น้อยนะเห็น apology ตรงเล็กๆตรงนี้ไหมคะเป็นแบบคำขอโทษเนาะ letter of apology เขาก็ให้บัตรแลกดาวนะคะ6ดาวมาแล้วก็ skill ดาวมา3ตัวเนาะสำหรับคนที่อัปเกรด menreiki SP เป็น6ดาวนะ ก็ได้ตรงนี้มาสามารถมารับกันได้นะคะ ปังๆ Heian News วันนี้เราก็ยาวยืดเดี๋ยวนะเพราะถือว่าเป็นวันอีเวนต์ใหญ่นะคะตัวละครใหม่เข้าปรับ skill ใหม่จุกๆเลย3ตัวมี skin หยกม่วงเนาะแล้วก็อีเวนต์ประจำตัว yatonokami นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงอีเวนต์เข้าจุกๆสนุกสนานกันเต็มที่ในเกม onmyoji นี้กันเลยนะคะก็จบลงแล้วสำหรับ Heian News ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HarpyNest จะเป็นกำลังใจให้เรามากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีจ้า